ครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ไร่สามัญชนนะครับ ในช่วงที่ ไวรัสโควิด นะฮะกำลังระบาดนะครับก็ไม่สามารถออกจากสวนได้ ครับไม่ไม่สามารถไปทำคลิปในในที่ ต่างๆได้นะครับ ก็ วันนี้จะพามาดูหมูป่านะครับ ตั้งท้องนะครับแล้วก็รอการ คลอดนะครับก็โดยสัญชาตญาณ ของหมูนะฮะก็จะทำรังนะครับก็ฟางใส่ นะครับ โดยทั่วไปแล้วหมูป่านะครับจะจะตั้งท้องประมาณสามเดือน นะครับ ก็จะคลอดนะครับ สังเกตได้ท้องจะ จะหย่อนนะครับ พวงนมนะครับจะหย่อนนะครับ แล้วก็ จะทำรังนะครับ ตัวนี้ก็ฟางใส่ให้แล้วนะครับ สำหรับหมูป่าตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ของ ทางไร่สามัญชนนะครับก็ อายุประมาณ น่าจะหลายปีสองสามปีนะ สำหรับคอกคอกที่จะคลอดนี้เป็นคอกที่สามนะครับ ก็ยังไม่ทราบจำนวนนะครับว่า มันจะ ได้ลูก กี่ตัวนะครับก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ คอกก็แฉะนิดนึงนะครับเพราะว่าพายุเพิ่งเข้านะครับส่วนตัวนี้จะไปดูลูกมันนะครับ ตัวนี้เป็นลูก เป็นสายพันธุ์ของ นำมาจากของพี่เบิร์ดสามัญชนนะครับ เป็นหมูป่านะครับ ไม่ใช่เหมยซานนะครับ ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สายพันธุ์ดีพันธุ์หนึ่งนะครับ สำหรับ หมูป่าจากฟาร์ม ของพี่เบิร์ดสามัญชนนะครับอยู่ที่ อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับที่ท่านใดที่สนใจก็สามารถ ติดต่อได้นะครับ ทาง สวนของ ผมไร่ของผมยังไม่มีนะครับ ขนาดที่พร้อมจะจำหน่ายนะฮะ นี่ฮะด้วยสัญชาตญาณของสัตว์นะฮะก็จะทำรังนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ได้นำคลิปมาให้ทุกท่านได้ชม เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับ ฝากกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ